อ้าวมาทางเดียวกันด้วย รถใครเนาะ ทีมงานไหนวะโคมัสุรุ่นแปดนะครับหัวลาก รถลากสีเหลือง อ่า อันนี้ผมมาลงแถวบ้านในปอนะครับเจ้าปอ นี่ <laughs> ไปลงไหนกันเนาะอยากรู้จริงๆแต่เสียดายพอดีผมก็มีเนี่ย ไอ้นะครับ วิ่งอยู่นะครับ เออ ของเขาสองร้อยนะครับของผมร้อยสามสิบครับผม <laughs> ตามเขา ตาม เราตามเขา <laughs> แต่ลงที่ไหนไม่รู้นะครับของผมนี่ มาลงอยู่ที่เอบ้านเอสวนยางเอปอนะครับ แต่ถ้าแกบอกว่าของผมเนี่ยต้องไปลงแถว อะไรนะวัดป่าเนี่ยแกบอกเงี้ย จอดรอตรงวัดป่าเลย พวกไอปอน่าจะมาถึงแล้วล่ะนะ โอ้ยก็ถึงแล้วโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่